แดนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะPEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React วงบอยแบนด์แบบระดับตำนานเลยก็ว่าได้ก็คือวง SHINee นั่นเองนะคะวง SHINee นะคะเป็น บอยแบนด์ของ SM Entertainment นะคะเดบิวต์ในปี 2008 นะคะก็คือ ดิฉันเนี่ย เคยฟังเพลง Replay เพลงเดบิวต์เลยว่าได้คือ เคยฟังตอนนั้นแล้วฉันก็ไม่ค่อยได้ฟังอีกเลยฉันมา ได้ยินเพลงอีกทีก็ตอนประมาณแบบ Produce อะ Produce มีจำได้ว่ามีคน มี อันนั้นเด็กน่าจะมีเด็กฝึกเท่าที่จำได้นะฉันเคยได้ยินเสียงเพลงอยู่ในรายการ Produce นี่แหละ นะก็คือหลังจากที่แบบ นานๆนะฉันก็ไม่ได้ค่อยติดตามแล้วก็คือแบบ มันมีเหตุการณ์ที่แบบ เอาง่ายๆคือแบบ เห็นแล้วแบบร้องไห้เลยคือเห็นแบบ เฮ้ย มันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจมากเลยแบบในปี2ในเดือน2000ในเดือนธันวาคม2017ก็คือเป็นแบบสะเทือนใจจริงๆก็คือ จงฮยอนจริงๆอันนี้คือเหตุการณ์ที่เสียใจมากคือแบบ เด็กคือ เด็กในโรงเรียนฉันก็คือแบบอาจารย์ก็คืองงว่าอยู่ดีๆเด็กร้องไห้อ่ะ คือนั่งเรียนอยู่แล้วร้องไห้อ่ะเข้าใจปะ คือตอนนี้นะคะก็ ตอนตั้งแต่เดบิวต์มามีสมาชิกอยู่5คนแต่ตอนนี้เหลือ4คนก็คือจงฮยอนเสียชีวิตไปเมื่อ2017เนาะก็ตอนนี้ก็มีอุนฮยูคีแทมินมินโฮซึ่ง ตัวดิฉันอะรู้จักจงฮยอนคนเดียว คือคนอื่นฉัน เข้าใจว่าฉันฟังอย่างเดียวอะฉันไม่ค่อยได้ติดตามวงสักเท่าไหร่เพราะว่าเพลงเขาเพราะเพลงเขาเพราะฉันชอบฟังฉันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ติดตามมากแต่พอแบบ รอบนี้ comeback ก็แบบ ประวัติศาสตร์มันกลับมาเราก็ต้องมาดูปะ นะ ซึ่งแบบ เราก็น่าจะได้เลือก main แหละ นะครับวันนี้เรามาฟังเพลง Don't Call Me นะคะของ SHINee นะครับ โอเค ถ้างั้นเราไปดู Don't Call Me จาก SHINee กันได้เลย Let's go วัดซัน เปิดมางี้เลยเหรอ คนนี้หล่ออ่ะ เอาดีๆฉันไม่รู้จักใครนอกจากจงฮยอน นี่คือเรื่องจริงเว้ย ฉันต้องขอโทษจริงๆ คนก็หล่อหล่อทั้งวงเลยว่ะ ฉันไม่ ทำไมฉันไม่มาทำความรู้จักวงนี้ฮะ อืม ถือว่าเพลงเบา คนนี้หล่อมากเลยอะ ฉากเป็นความเป็นแบบ โรงหนังปะ theater ปะ มันเป็นข้างหลังมันเป็นเห็นเป็น ที่ซื้อ ticket อะ อืม หล่อมากเลยอะ หล่ออะ ยิ่งโตยิ่งหล่อ นึกไปแล้วถึงคิดถึงพี่คนนั้นเนาะ พี่จองฮยอนอะคิดถึง อืม หล่อทุกคนเลยอะ ฉันต้องดูชื่อสมาชิกแล้วแหละ เพราะ เฮ้ยหน้าเหมือนโดยองเหมือนกันนะเมื่อกี้มูเมื่อกี้ มองแล้วเหมือนโดยองอะ เดี๋ยวเมื่อกี้คือ เดี๋ยวหน้ากาก เฮ้ยหล่อ หล่อมากเลยอ่ะ อันนี้บันไดหัก มีฝน เหมือนเป็นอุปสรรคต่างๆหรือเปล่า อืม นี่โทรศัพท์แบบลงไปในน้ำคนนี้หล่อจริง หล่อจริงอ่ะ เพราะ เฮ้ยหน้าเหมือนโดยองเหมือนกันนะเมื่อกี้มูเมื่อกี้ มองแล้วเหมือนโดยองอะ เดี๋ยวเมื่อกี้คือ เดี๋ยวหน้ากาก เฮ้ยหล่อ หล่อมากเลยอ่ะ อันนี้บันไดหัก มีฝน เหมือนเป็นอุปสรรคต่างๆหรือเปล่า อืม นี่โทรศัพท์แบบลงไปในน้ำคนนี้หล่อจริง หล่อจริงอ่ะ
난 찾을 거야 love 더 아름다운 지독했던 너와 나 잊을 수 있는
ด้วยความ react มันอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าด้วยความที่เนี่ยไม่ได้แบบเข้าใจแบบ ชื่อสมาชิกหรืออะไรของวงนี้มากเพราะว่าแบบ เพิ่งมาแบบได้นั่งดู MV อ่ะคือที่ฟังอ่ะคือฟังเป็นเพลงแบบ เป็นแบบไอ้นั่นอ่ะ เป็นอัลบั้มเฉยๆอ่ะ คือฟังแต่อย่างนั้นนะ คือไม่ได้ฟังแบบเป็นแบบไอ้เนี่ย ไม่ได้ฟังเป็นแบบ MV ไม่ได้ดู MV เลย นี่นะ อ๋อรู้แล้วฉันโดนใครตก คี ใช่ไหม คนนั้นอะฉันไม่ใช่คีอะ แทมินก็หล่อ คุณแทมิน แทมินคุณว่ะ คุณว่ะ เดี๋ยวฉันรู้สึกคุ้นๆหลายคน หรือไม่คุ้นวะไม่แน่ใจคือแต่หล่อทุกคนเลยชอบ คือแบบ ฉากคือแบบโอ้ my god ฉากคือดีมาก คอสตูมคือแบบ เลิศแล้วเพลงแบบ มันไม่ได้ สนุกมันไม่ได้สนุกมากแต่มันฟังแล้วมันแบบ มันเพราะอ่ะ ชอบ โอเค นี่เพิ่งมาดู MV ครั้งแรกแบบ โอเคประทับใจมากแบบดีนะคะช่องทางการติดตามของ SHINee นะคะเราใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องPEACHWINKด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย